สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทเยอรมันนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกค่ะ เพราะว่าข้างนอกอย่างที่บอกนะคะ ก็อากาศจะหนาวมากๆเลยวันนี้ รีบมาแชร์สาระดีๆนะสำหรับสาวๆ แล้วก็เอ่อเพื่อนสาวที่จะมาใช้ชีวิตกับหนุ่มชาวต่างชาตินะคะ วันนี้มีหัวข้อนะสำหรับใครที่กำลังเอ่อเรียกว่าดูใจกับหนุ่มที่มีลูกติด อืม สามีฝรั่งที่มีลูกติด อันนี้นี่คือถ้าใครที่มีลูกติดที่ลูกรู้เรื่องแล้วนะ อายุประมาณ หก ขวบ เจ็ด ขวบ แปด ขวบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าคุณจะอยู่ได้ไหมอย่างที่บอก เราต้องลองก่อนนะ ใครที่ไม่เคยมาใช้ชีวิตในประเทศของเขาเลยเนี่ย คุณต้องลองก่อนนะ ถึงแม้ว่าเขาจะรวยจริง เขาจะสปอร์ตจริง แต่ถ้าเขามีลูกติด คลิปเนี้ยคุณฟังแล้วคุณอาจจะแบบ อาจจะเปลี่ยนใจทันนะ ถ้าเกิดเขาให้วีซ่ามาเยี่ยมเยียน คุณต้อง ต้องมาแล้วก็มาดูชีวิตจริงที่นี่ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่เขา เอ่อ มาใช้ชีวิตที่นี่ ด้วย ด้วยสามีก็ให้วีซ่าเยี่ยมเยียนมาเที่ยว แล้วก็สามีก็ถือว่าเป็นคนมีเงินนะ อืม ถือว่ามีเงินแหละ แต่ว่ามีลูกสอง มีลูกติดนะคะ ก็ไม่ได้อยู่กับเมีย แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าแยกกันอยู่ ลูกก็จะมาอยู่กับพ่อบ้างในช่วงเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะไปอยู่กับแม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพ่อแม่เขายังคุยกันอยู่ไหม ทั้งๆที่เขาแยกกันอยู่แล้ว อย่างแน่นอนค่ะ เขาคุยกันอย่างแน่นอน เขาคุยกันเหมือนเดิม แค่เขาไม่ได้แบบไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม เพราะว่ามันไปด้วยกันไม่ได้ แต่ด้วยการที่เป็นครอบครัว อย่างที่บอกประเทศเยอรมันก็จะมีกฎระเบียบที่เรียกว่าตรงมากๆ เพราะฉะนั้นทำไมผู้ชายชาวต่างชาติถึงไม่ค่อยอยากจะแต่งงานกับสาวไทย ใครที่เป็นพ่อม่ายหรือใครที่ เอ่อ เรียกว่าเยี่ยมเยียน เยี่ยมเยียนแล้วเยี่ยมเยียนอีกไม่ยอมแต่งสักทีมันเป็นเรื่องที่ยาก บางครั้งเนี่ยการแยกทางกันหรือการหย่าร้างกันเนี่ยผู้ชายจะหมดตัวเลยนะ ถ้าเกิดผู้หญิงไม่ได้ทำงาน และผู้หญิงดูลูก คุณก็ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูก คุณก็ต้องจ่ายค่า เอ่อ เมียด้วย เออ ค่าเลี้ยงดูเมีย ค่าบ้าน ค่าเช่า ให้กับเมียด้วย คุณอาจจะไม่เหลืออะไรเลย แล้วเงินเดือนของคุณอ่ะ ใครที่ได้สามีรวยเนี่ย แล้วก็สมมุติว่าเขาจ่ายค่าเช่าบ้านด้วย อืม มีลูกด้วย เขาต้องส่งลูก ลูกสองคนก็ส่งไป แล้วก็เมียเก่าเขาด้วย เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสมาเยี่ยมเยียน ผู้หญิงคนนี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยมเยียน แล้วเด็กที่รู้ภาษาแล้วอะ อย่างที่บอก เขาแยกกันกับแม่เนาะแม่เขาก็จะต้องพูดพูดพูดบอก สำหรับเด็กที่รู้ภาษาแล้วแยกกันอยู่ เขาอยู่กับแม่มากกว่าพ่อใช่ไหม แม่เขาก็จะ เขาก็คงไม่ชอบหรอกเมียใหม่พ่อ แล้วทีนี้ผู้หญิงคนนี้มาเยี่ยมเยียนเนาะก็มาอยู่ที่บ้านแล้วก็ เด็กเสาร์อาทิตย์ก็มาอยู่กับพ่อ คุณคิดเหรอว่าเด็กจะตื่นเต้นเจอแม่ใหม่แล้วจะรู้สึกรักหรืออะไรเงี้ย อืม แม่แม่เมียเก่าเขาก็สอนมาให้เด็กไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ คือเขาไม่ฟังผู้หญิงคนนี้เลยนะคือไม่ชอบขี้หน้าไม่ฟังแล้วก็ ไม่สนใจแล้วเขาก็จะไปอยู่กับพ่อเขาแล้วเขาบอกเขาอยากจะนอนกับพ่ออยากจะกอดพ่อคือเขา เขามีความรู้สึกว่าเราเหมือนเป็นแบบ กิ้งกือไส้เดือนหรืออะไรประมาณนั้นเลยนะถ้าเจอคนไม่ดีนะเราไม่ได้เหมารวมทุกคนนะแต่ผู้หญิงคนนี้ก็เจอแบบนี้เขาก็เลยอยากจะมาแชร์คิดให้ดีๆถ้าอยากจะ แต่งงานกับคนที่มีลูกติดแล้วลูกรู้ภาษาแล้ว แม่เขาก็จะคงจะบอกทุกวันแหละเดี๋ยวเมียเมียใหม่พ่อเธอมานะเธออย่าไป อ่าอย่าไปดีกับมันนะนู่นนี่นั่นเออเด็กมันเด็กมัน คือมันมันจำได้แล้วมันก็จะต้องแบบฟัง นะทั้งทั้งมันไม่รู้หรอกว่าเราเป็นคนใจดีหรือจิตใจไม่ดีอย่างไร นะผู้หญิงคนนี้มีความรู้สึกว่าเครียดนะ พอเด็กนี่มาก็คือแบบเหมือนแบบไม่ได้มีเวลาส่วนตัวเลยเพราะชาวต่างชาติจันทร์ถึงศุกร์เขาทำงานนะเขาทำงานคือทำงานจริงๆแล้วเสาร์อาทิตย์แทนที่จะได้อยู่กับ กับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้อยู่เพราะลูกก็ต้องมาอยู่เสาร์อาทิตย์คุณก็ต้องช่วยดูแลลูกบ้าน บ้านก็เลอะเทอะเละเทะคุณก็ต้องทำความสะอาด อันนี้คือเหตุผลที่เขาเอาผู้หญิงไทยมาเพราะหนึ่งเขาให้เราช่วยดูลูกสองเขาให้เราช่วยดูทำความสะอาดบ้านทำอาหาร ผู้หญิงคนนี้ก็ แค่นี้ไม่พอนะมันก็จะมีวันที่แบบพ่อแม่ รับกันแล้วก็พาลูกไปเที่ยวผู้หญิงคนนี้ก็นั่งไปด้วย เออเขาก็นั่งข้างหน้าพ่อแม่ลูกแล้วเราก็เป็นคนไทยเนาะเราก็ผู้หญิงไทยมาก็นั่งข้างหลัง คุณมาแรกๆคุณรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง เขาคุยกันรู้เรื่องเขาพูดภาษาเดียวกัน ลูกเขาก็เหมือนแบบเหมือนเราเป็นส่วนเกินอ่ะเหมือนแบบ เหมือนเราแบบ ไม่มีตัวตนอะไรเงี้ยคุณลองนึกภาพดู นะอันนี้มันเป็นหนึ่งเรื่องที่มันเครียดมากๆเพราะฉะนั้นเราต้องคิดดีๆนะถ้าเกิดเราจะ หาสามีที่มีลูกติดเราต้องมาลองอยู่ก่อนเพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้คิดว่าเขาจะไปต่อไหมเขามาวีซ่าเยี่ยมเยียนเพื่อที่จะมาลองดู เขาก็ไม่ไหวนะเขาก็เลยอยากจะมาแบบแชร์ต่อแล้วเราคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจและให้ข้อคิดที่ดี การที่เราได้ไปใช้ชีวิตตรงนั้นและไปดูจริงๆก่อนถึงแม้ว่าเขาจะรวยแต่เราจะรู้สึกแบบทุกข์ใจมากเขาให้เงินเราแล้วเราต้องดูลูกดูแลทำความสะอาดคุณไหวไหม ถ้าไหวคุณก็มาถ้าไม่ไหวก็ อย่ามาถ้ามีโอกาสเลือกจงเลือกอย่างที่เราบอก จงเลือกไม่ใช่ว่าไปไปเอาเปรียบเขาให้เราเลือกให้ดีๆนะสำหรับคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ เดี๋ยวเรามีคลิปดีๆมาแชร์กันอีกสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ